สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลมื้อนี้บ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้อง มาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านหนองแกตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้คึกคักแฮงพี่น้องเนาะอ่ะบรรยากาศก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอยู่เด้พี่น้องเนาะเรามาระวังกันเนาะพี่น้องเลี้ยงวัวเลี้ยงควายยามกลางเว็นมื้อนี้อ่าอากาศหนาวๆก็มีฟ้ามีฝนนำก็เรามาระวังกันเนาะพี่น้องอ่ะผู้ใดอยู่ไสอยู่ไกลอยู่ไกลทักทายกันมาในพี่น้องให้กำลังใจบ้านสมหวังชาแนลเฮานำแน่พี่น้องทักทายกันมาสอบถามอ่าเรื่องราวต่างๆมาแนะนำมาพี่น้องอยากให้บ้านสมหวังชาแนลเฮาถ่ายทำแบบใดก็แนะนำมาเด้อพี่น้องเนาะขอบคุณที่ผ่านมาอ่าแฟนคลับแฟนเพจให้ความเมตตาบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดเนาะขอบคุณอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะไปไปเปิดราคาควาย กับห้อย ท่อมงามงามพี่น้องควายเพิ่นได้ สวัสดีครับห้อยท่อมครับได้จังได้มามื้อนี้
สองตัว
สองโตพี่น้องได้มาสองแม่สาวหน่อยพี่น้องอ้าวสวัสดีครับโอ้ลืมเห็นเพิ่น อันนี้แม่สาวหน่อยบ่ โอ้ตัวผู้ตัวผู้พี่น้องบักผู้หน่อยพี่น้อง เนาะหน้าตาตนโตสีสันเพิ่นดีดีของห้อยท่อมได้มารอพี่น้องเอาเขาเอิ้นรอ
ลูกสร้างอุดร
ลูกสร้างอุดรพี่น้องอู้ยสายพันธุ์พอดัง ลูกสร้างอุดร
เออบอกข้าวในงานอยู่พุ่น
เนาะงามเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้อง สูงกับร้อยยี่สิบบวกประมาณเนาะเปิดเท่าไหร่บักผู้น้อยตัวนี้
ยี่สิบบวกลบ หมื่นเก้าครับ
สิบเก้าพี่น้องเพิ่นเปิดไว้หนึ่งหมื่นกับเก้าพันเดี๋ยวจึงเบิ่งตนโตมาเบิ่งแม่สาว
สายหยอดเลยครับ
เฮ้อโอ้พี่น้อง
สี่ปีล่ะ
โอ้ยพี่น้องอันนี้สายย่อพี่น้อง แห้งน้อยแห้งแพงเพิ่นว่าสายย่อสี่ปีเบิ่งหน้าตาเบิ่งพี่น้องหน้าตาโอ้ยนี่นี่ควายแคระพี่น้องควายแคระเนาะควายแคระเพิ่นพี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่นพี่น้อง ท่านได้ลูกแล้วบ่นี่
ว่าถึงสมไปยี่สิบแปดมั้งครับ
โอ้บัดพึ่งผสมไว้แล้วพี่น้อง
สมข้าวเหนียวเลยครับ
โอ้ใส่เจ้าข้าวเหนียวไว้โอ้ผสมพอแคะคือกันพี่น้องเจ้าข้าวเหนียว เจ้าข้าวเหนียวไปเห็นตัวจริงเพิ่นอยู่งามงามรอรอยาวค่ะนี่เพิ่นใส่ไว้แล้วพี่น้อง
เอาไปรุ่นท้องเอา
ใส่เจ้าข้าวเหนียวไว้แล้วพี่น้อง โอ้เบิ่งต้นโตเพิ่น
สูงร้อยสิบสี่
สูงร้อยสิบสี่สายย่อนี่เขาเอิ้นสายแคระพี่น้องเปิดเท่าใดบาทนี่
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าเด้พี่น้อง สามสิบห้านี่เป็นราคาควายแคระเด้พี่น้อง บ่เป็นราคาควายหน่อยเด้ราคาควายแคระเด้พี่น้องอันนี้เอาไปเป็นนอเป็นแนวควายแคระพี่น้อง อย่าลืมว่าควายแคระกำลังมาตัวละล้านกว่ากับมีได้ควายแคระพี่น้อง <laughs> ไปเห็นตัวจริงเพิ่นล่ะตัวละล้านกว่าว่าซั่นปาดอันนี้เอาไปเป็นแนวเป็นแนวเอาไปเป็นพันเพิ่นใส่แคระไว้แล้วเอาไปรุ่นเอาเนาะใส่ควายแคระไว้แล้วอันนั้นสิบเก้าเนาะอ้าวเพิ่นได้มาสองตัวสองแบบห้อยท่อมเพิ่นได้มามื้อนี้เอาขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์ เก้า สาม
เก้าสองห้า
เก้า สอง ห้า
หนึ่งเจ็ดสามหก
หนึ่ง เจ็ด สาม หกห้อยท่อมซ้ายมุ่นเพิ่นได้สองตัวสองแบบมาฝากพี่ต่อน้องผู้ใดสนใจโทรได้ก็โทรมาต่อรองเพิ่นได้อันนี้สายแคระอันนั้นพอพันอนาคตพี่น้องสายสร้างอุดรสิบเก้าราคาถูกแห้งตัวนี้สามสิบ
สามสิบห้า
สามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้อ้าว ผู้ใดสนใจฝากโทรมาพี่น้องเอาขอบคุณหอยทอมหลายๆมานครับผม มาเบิ่งบรรยากาศการซื้อกันอุ้ยเบิ่งอนาคตพอพันพี่น้องตัว พอบักใหญ่พี่น้อง ควายงามเพิ่นพี่น้อง โอ้ยคือมางาม บักผู้น้อยเนาะขออนุญาตด้วยครับผม ผู้น้อยซ้ายใดฮือ
นี่บ่จ้ะ
แมน
เจ้าพายุ
ลูกเจ้าพายุปาดพี่น้องเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันเบิ้งแอ่องข้อพี่น้องปาดอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยสูงกับสูงร้อยสี่สิบเท่าไหร่ความสูงเพิ่น
ประมาณร้อยสี่สิบแปด
ร้อยสี่สิบแปดได้ปาดหน้าตาตนโตเพิ่นพี่น้องบุ้ย ห้ามของเพิ่นได้พี่น้องพูดอะแข้งขา สูงยาวหน้าตารอ อัน ห้อยประวิตรยาวแต่มันรอกว่าห้อยประวิตร <laughs> ห้อยประวิตรรอแล้วยังรออีกอยู่ขนาดรอห้อยประวิตรรอรอได้นี่ยังรอกว่าพี่น้องพูดอะบุ้ยเปิดเท่าไหร่ครับนี่ สี่เท่าไหร่ก่อน
เอ้ยห้าหมื่นสอง
ห้าหมื่นสองห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง ห้อยประวิตรกำลังมาสนใจป้าดควายใหญ่ควายงามควายหน่อยงามบักผูหน่อยงามเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอคุ้มฟุ้งได้สบายพี่น้อง สี่สิบเอาห้าสิบสองเนาะเพิ่นเปิดไว้ห้าสิบสอง สายยังก่อนหรือเพิ่นบอกสายมัน
มันเป็นลูกของเจ้าพายุ
เจ้าพายุพี่น้องสายเจ้าพายุพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับผม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
สี่เก้าสาม
สี่เก้าสาม
สองเก้าศูนย์หนึ่ง
สองเก้าศูนย์หนึ่งเพิ่นมาจากไสเหรอ
อาสามารถจ้ะ
อาสามารถร้อยเอ็ดเฮาอุ้ยพอพันได้เลยเด้อพี่น้องพูดอ่ะมันสิสูงไปหนาเด้อพี่น้องยังน้อยๆอยู่ ถึงแล้วบ่สองปี
บ่จ้ะปี
บ่ทันถึงสองปีเด้อพี่น้องนี่
เมษานี่สิฮอด
อ๋อพี่น้องบักใหญ่นี่บ่ทันถึงสองปีป้าดน่าสนพี่น้องอนาคตพอพันได้สบายเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผมราคาพอต่อรองพี่น้องห้าสิบสองเพิ่นเปิดไว้อ่ะ สวัสดีครับขออนุญาตสายเผือกบานนี่พี่น้องมาเบิ่งสายเผือก เฮ้อ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยสายเผือกเด้พี่น้องนี่บ่ธรรมดา ต่อรองกันได้อีกสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้ต่อรองได้จักหน่อยอ่ะเบิ่งคักๆพี่น้องเบิ่งต้นโตขออนุญาตเบิ่งทางนี้ เบิ่งพี่น้องต้นโตดีอยู่เด้พี่น้องอ่ะบ่ทันเต็มบันไดบักกูหน่อยถ่ายบ่ทันเต็มบันได ขาดน้ำเลี้ยงนิดนึงคันสั่นนี่อุ้ยเนาะ
ช่วงบ่ได้ขายยากเด้อบ่มีช่วงดำเด้อ
โอ้ติฟอร์ดอ้อยซอยเนาะโอเคสิบหกห้าร้อยเพิ่นเปิดไว้
ห้าร้อยศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
หกเจ็ดสาม
หกเจ็ดสาม
หนึ่งสี่หนึ่งเก้า
หนึ่งสี่หนึ่งเก้าพี่น้องบักเผือกหน่อยงามงามพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองผู้ใดเอาขอบคุณหลายๆมานะครับผม ขออนุญาตครับ มาเบิงพี่น้องมาเบิงควายหน่อยอีกตัวหนึ่งงามดีต้นโตดีแม่สาวหน่อยหางงามพี่น้องแข้งขาดีเนื้อหนังดีหน้าตาดีพี่น้องงามของเพิ่นท้ายงามพี่น้องท้ายงาม สูงร้อยยี่สิบเท่าไหร่
บ่ได้วัดมา
ร้อยยี่สิบห้าบวกร้อยยี่สิบห้าบวกอ่าร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องเพิ่นเปิดเท่าไหร่เหรอ
สองหมื่นห้า
สองห้าสองหมื่นห้าราคาควายหน่อยพี่น้องราคาแม่สาวหน่อยสองหมื่นห้าพันเพิ่นเปิดไว้หน้าตาสวยเด้หน้าตาสวยอยู่พี่น้องงามดีแข้งขาดีเบิดเนาะแข้งขาดีเบิดเลยพี่น้องสองหาแล้วเปิดไว้มาจากไสลูก
จากซ้ายมูลครับ
ไสมูลเหรออ๋อไสมูลยโสอ๋อมาจากไสมูลยโสพี่น้องบ้านใดล่ะไสมูล
คำเช่นสอง
คำเขียนศอกตัวบัตรคำเขียนศอกไสมูล อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์เก้าหกครับ
ศูนย์เก้าหก
แปดหกสอง
แปดหกสอง
เก้าสี่เจ็ด
เจ็ดเก้าสี่เจ็ดแม่สาวหน่อยจากคำแคนศอกทรายมูลได้มาราคาเบาๆพี่น้องยังต่อรองได้อีกพี่น้องโอเคเลย ทบทวนราคาอีกกันนะ
สองหมื่นห้าพัน
สองหมื่นห้าพันเลยพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้งามๆตัวนี้อ้าวขอบคุณหลายๆหมานเด้อ ควายมาจากทรายมูลยโสเด้อพี่น้องนี่ราคาพอต่อรองพอฟังของเพิ่นอ่ะ อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายคึกคักเลยพี่น้องอุ้ยควายใหญ่ควายงาม มาสีสันดีขออนุญาตเด้อลูก สมาสีงามเถอะเนาะงามทั้งสองเลย ใส่ก่อน ผู้น้อยเนาะงามครับพี่น้องบุ้ยรอครับพี่น้องรอรอพูดอะต้นโตดีสีสันดี ลูกพ่อใดนี่ ใส่ก่อน
พ่อกรมปศุสัตว์
อ๋อ สูงร้อยยี่สิบห้าบวกความสูงเพิ่นพี่น้องพูดอะยืนงามพี่น้องต้นโตดีดีสูงงาม ถือว่ารอเลยควายรอหน่อยพี่น้องบักรอหน่อย ราคาเท่าไหร่ตัวนี้
เก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าห้าร้อยสิบเก้าห้าร้อยได้พี่น้องตัวนี้งามได้พี่น้องสิบเก้าห้าร้อยต่อรองได้อีกมันบ่ทันเต็มบันไดขั้นเต็มมาสิงามอยู่พี่น้อง สิงามอยู่สิรออยู่พี่น้องตัวนี้หมื่นเก้ากับห้าร้อยบักปูหน่อยตัวนี้ ตัวนี้แหละลูก
ตัวนี้เศร้าสามค่ะเปิดไว้
สองหมื่นสามพันเบิงสีสันตนโต เหลืองอุยหุยพี่น้องสีสันงามงามพี่น้อง ยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้ ยี่สิบสามเพิ่นเปิดไว้ อันกำลังเบิงผู้น้อยบ่นี่ ผู้น้อยคือกันพี่น้อง ผู้น้อยตัวนี้สิบเก้าห้าร้อยตัวนี้ยี่สิบสามเนาะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหน่อยลูก โอ้เอาไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ โอ้สามตัวเนาะเฮ็ดจะได้สิไปได้วะ <laughs> อีหล่า <laughs> อีหล่าขออนุญาตเนี่ยลูกขออนุญาตขออนุญาต <laughs> อ่าโอเคโอเคเผือกบาทนี่ซ้ายเผือกอุ้ยพี่น้องสมาสวยสิพี่น้องอุ้ยงามครับพี่น้องเบิงสีสันตนโตเนื้อหนังเพิ่นพี่น้องงามงามหางงามเล็บงามเขาแก้ว พี่น้องเบิงเขาเพิ่นงามงามหน้าสวยครับสูงร้อยยี่สิบห้าได้คือกันความสูงเพิ่นตนโตดีดีแม่ได้พี่น้องแม่สาวหน่อยสายเผือก เปิดเท่าไหร่ลูกตัวนี้
สองหมื่นเก้า
ฮะ
สองหมื่นเก้า
สองหมื่นเก้าพันได้พี่น้องสองหมื่นเก้าพันราคาควายเผือกแม่พันธุ์พี่น้อง แม่สาวหน่อยอนาคตแม่พันธุ์สายเผือกสองหมื่นเก้าพันเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ เผือกงามเผือกสวยสองเก้าแล้วเปิดไว้พี่น้องสิบเก้าห้าร้อยยี่สิบสามอ่ะขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสาม
ศูนย์เก้าสาม
เจ็ดแปดหนึ่ง
เจ็ดแปดหนึ่ง
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้า
ศูนย์หนึ่งเก้าเก้าเพิ่นมาจาก กาฬสินธุ์เพิ่นมาจากกาฬสินธุ์พี่น้องงามของเพิ่นพี่น้องพูดอะสวยของเพิ่นอ่ะขอบคุณหลายๆลูกมันมานครับผม ห้อยต่อมได้จังเนี่ย สวัสดีครับ
โรเบลแหม่
ควายงามหอยต่ำทายถ้ำก่อนแข้งขาสมดีเถอะพี่น้องบุ้ยซ้ายใดหอยต่ำ
สายอีสานเท่าเนี่ยครับ
อุ้ยงามอีหลีงามของเพิ่นเด้อพี่น้องเบิ่งแข้งขาเพิ่นเด้อเพิ่นแข้งใหญ่ขาใหญ่บักพร้าวใหญ่ต้นโตสีสันใดเบิดเลยพี่น้องรอคัก ปาดเบิ่งวงเขาเพิ่นพี่น้องงามหน้าตาต้นโตเพิ่น อุ้ยอ่อนซ่อนขาเพิ่นบักพร้าวเพิ่นยังสิใหญ่ไปหนาเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนเลยสูงร้อย ร้อยสามสิบตัวใดหอยต่ำ ร้อยสามสิบห้าโอ้ต้นโตดีงามครับพี่น้องมาฟังราคานำเพิ่นบาท เปิดเท่าใด
เปิดไปหกหมื่นกว่าครับ
หกเท่าใดเหรอ หกห้าเพิ่นเปิดไว้หกสิบห้าในราคาอนาคตพอพันธุ์นี่พี่น้องหกสิบห้าหอยต่ำแล้วเปิดไว้ในราคาพอพันธุ์อนาคตรอดีเป็นตาเอาไปเป็นพอขอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องพอพันธุ์ใส่งานได้เลยหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง อ่ะ ราคาพอพันธุ์พี่น้อง ลูกยังก่อน โชคมงคลเพิ่นว่าสายโชคมงคลเอาขออนุญาตเบอร์โทรหอยต่ำ
ศูนย์หกสาม
ศูนย์หกสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ห้าหกห้าหนึ่ง
ห้าหกห้าหนึ่งหอยต่ำรอยเอ็ดเพิ่นได้มาพี่น้องผู้ใดสนใจกระโทรมาต่อรองเพิ่นงามของเพิ่นพี่น้องผู้ใดงามอีหลีพี่น้อง งามรอต้นโตดีดีพี่น้องผู้ใดสายโชคมงคลพี่น้องอ่ะ อุ้ยถ่ายก็งามพี่น้องถ่ายก็งาม <laughs> งัวมางัวมาอ่ามันหมาเด้อหอยต่ำเด้ออ่ะขออนุญาตต่อลูก แม่สาวหน่อยพี่น้องสูงเฮ้ย
ผู้ครับ
โอ้ยพวกผู้น้อย <laughs> โอ้ยเขามันคือว่าคือค่อยแม่เนี่ยผู้น้อย เบิ่งกันอ่ะโอ้ยหน้าตาคือสวยเลยบักลาโอ้ยหน้าตาสวยได้นี่สวยได้พี่น้องมาเบิ่งหน้าตาเพิ่นตาแต้มแจ่มจ้ำมาตาละควายไทยได้เลยพี่น้องพูดอ่ะแข้งขาตนโตเพิ่นสูงสูงเนาะควายหน่อยตัวนี้สูง สูงร้อยสามสิบได้พี่น้องเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น ลูกสร้างอุดรโอ้กะย้อนมันสูงพี่น้องลูกสร้างอุดรนี่พี่น้องนี่แต่บ่ทันเต็มขาดน้ำเลี้ยงแน่เนาะขาดน้ำเลี้ยงแน่พี่น้อง
แม่เขาใหญ่
เปิดเท่าไหร่ลูก
เปิดไว้สามหมื่นครับ
สามหมื่นพี่น้องเราเปิดไว้พี่น้องสามหมื่น
แม่เขาใหญ่ครับ
เนาะ อุ้ยเบิ่งพี่น้องสูงควายสูง แต่ว่าบ่ทันเต็มขาดน้ำเลี้ยงแน่นิดนึงเท่านั้นล่ะพี่น้องสามหมื่นเปิดเปิดไว้
แดงบ่ได้หยังเลย
เนาะบ่ได้เฮ็ดหยังอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรลูก
ศูนย์หกหนึ่งครับ
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหกหนึ่งครับ
หนึ่งหกหนึ่ง
เจ็ดสี่หกหกครับผม
เจ็ดสี่หกหกพี่น้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เพิ่นมาจากไสก็เฮ้อลูก เพิ่นมาจากไสก็ลืมทาง
มาจากสมเด็จครับ
สมเด็จเนาะสมเด็จนี่กาฬสินธุ์เนาะสมเด็จกาฬสินธุ์พี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอค่ายพอคุ้มฝูงได้ได้สายสร้างอุดรสายใหญ่ได้พี่น้องควายใหญ่บักใหญ่ได้พี่น้องอ้าว ขอบคุณหลายๆลูกมันมันอ่ะ อย่างต่อพี่น้องมาเบิ่งควายใหญ่ทางพี่พี่น้อง มาเบิ่งควายใหญ่ทางพี่เพิ่นสิอนุญาตบ่
ยาวอีกละ
แม่ลูก ขออนุญาตครับผมแม่ลูกบ่ครับนี่
ครับผม
ลูกแม่บ่
ลูกเถิกครับ
โอ้ยลูกเถิกพี่น้องมาเบิ่งลูกเถิกเบิ่งลูกเพิ่นงามงามพี่น้องพูดอ่ะสีสันดีครับลูกลูกชายเพิ่นพี่น้องพูดอ่ะ
เก้าครับ
ลูกเก้าเจริญพี่น้องโอ้ยบักหลาเนี่ยลูกชายงามนี่แม่เพิ่นใหญ่พี่น้องแม่บักใหญ่
แม่เขาก็ได้สี่
ลูกแรกบ่
ลูกเลี้ยง
ลูกแรกเด้พี่น้องโอ้ยเขาเพิ่นงามวงเขางามงามพี่น้องสูงร้อยเท่าไหร่ประมาณ
สามแปด
สามสิบแปดเนาะอุ้ยแม่ใหญ่เลยพี่น้องแม่บักใหญ่เลยพี่น้องร้อยสามสิบแปดความสูงเพิ่นนี่ลูกชายเพิ่นพี่น้องลูกชายงามโคมนี่เปิดเท่าไหร่
หกสิบห้าครับ
หกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้โคมนี่พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นแม่ใหญ่ลูกชายงามหกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้เขางามพี่น้องเอ้า
กอดกอดกอดมาจำพันหนึ่งเด้อ
อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกห่วยศูนย์หยังล่ะผมก็หลงเลยได้เบอร์โทร
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตข้าวเดี๋ยวลูกชายงามเนาะแม่งามแม่บักใหญ่พี่น้องพูดอ่ะเดี๋ยวเพิ่นกำลังหาเบอร์โทรอยู่พี่น้องเป็นตาต่อรองเพิ่นเพิ่นเปิดไว้หกสิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอ่ะนี่ต้นโตดีดีพี่น้องพูดอ่ะลูกชายเพิ่นงามแม่บักใหญ่
หลง
อ่ะ
โทรศัพท์เสียเครื่องหนึ่ง
โอ้เพิ่นหัวตะเปลี่ยนโทรศัพท์เอาไหมเอาไหมเอาเบอร์ไหมมันจังสิหมานเพิ่นว่า
เนี่ย
เจ้าบาทไม่รู้
หกห้าครับ
หกหาเพิ่นเปิดไว้
งามเหมือนกันเนาะ
ลูกชายงามลูกชายแม่ใหญ่งามเอาไปเป็นแม่คอกแม่ไข่ลูกแรกเด้เพิ่นว่าเงาอ่านหลาดอยู่ลูกแรกพองาม
ศูนย์เก้าสองครับ
ศูนย์เก้าสอง
หกห้าสาม
หกห้าสาม
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่ครับ
ศูนย์หนึ่งศูนย์สี่พี่น้องเพิ่นมาจากไสเฮง
พวกเขาครับ
บัวขาวกาฬสินธุ์ควายงามกาฬสินธุ์พี่น้องงามงามแม่พันธุ์เพิ่นงามแม่เพิ่นพันธุ์เพิ่นดีลูกชายก็งามหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เป็นตาต่อรองของเพิ่นพี่น้องอ้าวขอบคุณหลายๆมานครับผมเป็นตาต่อรองเป็นตาเอาไปเลี้ยงพี่น้องอ่ะผู้ใดสนใจตัวใดก็ต่อรองได้โอ้เพิ่นได้ควายเผือกมามาขออนุญาตขออนุญาตลูกได้ควายเผือกมาเป็นตาทองแต่ทองบ่
ท้องตัวไก่สอบนี่เนี่ย
ทองเอ้า
ดากรันหมด
เอ้าพี่น้องนี่ใกล้สิออกอันนี้ลั่นแล้วพี่น้องอันละคำว่าลั่นคือบ่ำลงเนาะมันบ่ำลงมันสิออกได้พี่น้องบ่เกินอาทิตย์คันแนวนี่เพิ่นว่าบ่เกินอาทิตย์นึงเอาไปกินน้องพี่น้องอ้ายสายเผือกพี่น้องแม่ท้องอ่างลางท้องอ่างดีสูงร้อยยี่สิบห้าได้เนาะยี่สิบห้าบวกเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องสายเผือกได้พี่น้องใส่พอได้ไหวล่ะ
อัน พอ
ขออนุญาตโอ้ใส่สายเผือกน้ำอยู่บ่โอ้บ่แมนพี่น้องเดอะบอยพี่น้องปาดพอบักใหญ่พี่น้องใส่เดอะบอยเอาไปรุ่นเอาว่าสีเผือกหรือสีดำแต่ว่าส่วนใหญ่ออกมาคือพอเด้เบิ่งพี่น้องว่าสีเผือกหรือสีดำแม่พันธุ์สายเผือกเปิดเท่าใดนี่
ไอเปิดไว้สองหมื่นเก้าพัน
สองหมื่นเก้าพันเนาะ
ครับผม
สองหมื่นเก้าพันพี่น้องอ่านในราคาสองโตสองโตได้พี่น้องนี่สองโตต้องมันสิออกมืออื่นมือฮื้อนี่เนาะสองโตพี่น้องสองหมื่นเก้าพันสายเผือกต้นโตดีดีพี่น้องเบิ่งแข้งขาดีหน้าตาสวยสองเก้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเพิ่นมาจากไส
ขอนแก่นครับผม
ขอนแก่นควายงามขอนแก่นพี่น้องเพิ่นได้มาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ครับศูนย์หกห้า
ศูนย์หกห้า
แปดแปดสี่ครับ
แปดแปดสี่
แปดศูนย์ห้าศูนย์ครับ
แปดศูนย์ห้าศูนย์พี่น้องเอาแม่เผือกไปเป็นนอเป็นแนวพี่น้องแต่ว่าเพิ่นใส่บักใหญ่ไว้ล่ะล่ะพี่น้องเดอะบอยเพิ่นใส่ไว้พอบักใหญ่พอดำพูดอ่ะเอาไปรุ่นเอาคันออกสีเผือกโตคือพออุ้ยสุดยอดเลยเด้พี่น้องคันออกสีเผือกละโตคือพอแต่ว่าคันออกคือพอกับบ่เป็นหยังมันก็งามคือกันโอเคยี่สิบเก้า
มันทับมันทับตะหน่อยพอ <laughs> มันทับตะหน่อยแก้วบ่ทันล้นอยู่ครับ
โอ้ โอ้แต่ว่าเอาเป็นนอเป็นแนว อันก้นลั่นล่ะเพิ่นว่าเพราะวันบ่ำลงมันสิออกมืออื่นมือฮื้อนี่อ้าวขอบคุณหลายๆหมาเด้อครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลน้ำแน่ครับผมขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องบ้านสมหวังชาแนลพาพี่พาน้องครับผมพาพี่พาน้องมาชมความงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ตลาดชมพู่บุตรก็ได้ประมาณนี้ก็น้องพี่น้องเนาะก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ้านสมหวังชาแนลน้ำแน่พี่น้องเนาะคลิปสองก็สิปล่อยอ่าประมาณสี่โมงเช้าเนาะพี่น้องเนาะก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งที่ให้การสนับสนุนบ้านสมหวังชาแนลมาโดยตลอดขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยรวยเบิดหนี้เบิดสินน้ำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ